อ่าสวัสดีค่ะเดี๋ยวแมวแกงส้มนะคะ แกงส้มปักรวมบัวบอนมั่ง อืมปักบุงมั่งหัวเกลือมั่งนะคะ คนตกตก อ่าน้ำแกงเดี๋ยวรอน้ำแกงเดือดนะคะ ป้องแปลกๆไอ้เนี่ยแมวก็ไม่กินนะตึงเนี่ยแมวก็ไม่ตำก็มีพวกจำเจไปเนี่ย แกงส้มแกงคั่วแกงใส่ปลาบางวันก็ได้ตำมั่งไม่ได้ตำมั่ง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ก้นแล้วหมดก้นแล้ว แต่ตำเป็นหม้อหม้อหมูร่องดิ้งดำดิ้งกองวันวัน ตำทุกวันกองวันร้านเบาอยู่วางนี้ร้านเบาก็ไม่แล้วลบบ้านเก่าไปแล้ว เอาแต่ที่เอาได้นะคะ เดี๋ยวยังแมวใส่ปลานะคะ ตามตัวปลาทูสดร้อยแต่ อันใหญ่แมวมีอยู่รั่วบอนอยู่ลิ้นนะคะอย่าแมวใส่ไปก่อน ถุงไว้เสียได้ล่ะ เอาอย่าแมวใส่ส้มนะคะ ใส่ลูกเกลือ เดี๋ยวให้ลูกเกลือเดือดสักทีแล้วก็ใส่ผักบุ้งนะคะแล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็ยายแมวใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วเกลือน้ำตาล แป้งหวาน ก็ใส่มันพอดีนะคะ ใส่มากเกินมันก็เลี่ยนอยากน้ำโกเอง เอาเสร็จแล้วนะคะ ยายแมวใส่ผักบุ้ง ที่จริงยายแมวชอบแกงกุ้งแต่ว่านี่งดกินกุ้งก่อน พอแกงกับปลายายแมวมันก็ชอบมันปูนมันเป็นกลางกินไม่ได้ เอาเสร็จแล้วนะคะแกงส้มปลาทู เดี๋ยวเดือดดีกับปิดแก๊สแป๊บ เดี๋ยวเรามาบวชก็ขูนหัวบนกัน เสร็จนะคะ แกงส้มปลาทู เสร็จแล้ว